มาเจอนี่อีกรังหนึ่ง และที่อยู่ดูครับ ผมจะลงไปยังไงเนี่ย ลึกนะครับนู่นไม่ใช่ตื้นๆถ้าตกลงไปนี่โอ้โห แต่เดี๋ยวผมจะลองพยายามค่อยๆเกาะ ไอ้ ต้นสับเสือลงไปครับ เดี๋ยวรังนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ มันยากครับตอนแรกว่าจะถ่ายให้ดูไม่ได้นู่นครับ อยู่อย่างลึกเลยครับ เดี๋ยวไปเดี๋ยวลุยกันครับ ก็จะเอายากสักหน่อยนะครับกลัวความร้อนกล้องขึ้นกลัวมันจะตัดครับ ได้มาเรียบร้อยครับไปครับเดี๋ยวไปดูรังนู้นกันต่อครับรังที่ผมถ่ายให้ดูที่แรกครับ ไปครับ สวัสดีตอนเที่ยงครับสวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ ออกมาหามิมครับตอนเที่ยงครับตั้งแต่เช้ามา เจอแต่ผึ้งเจอแต่มิมอ่อนๆครับพอดีมาเจอ แหล่งน้ำลงมาดูสักหน่อยว่ามีตัวหรือเปล่าครับ แล้งจัดครับน้ำแห้งหมดไม่เหลือครับ เมื่อกี้มองเห็นตัวมิมตรงนี้เพียบเลย โอ้ ตัวเยอะเลยพี่น้องครับ โอ้โหมีแต่ตัวมิม เนี่ยเต็มเลยครับพี่น้องครับ โอ้โหตัวมิมทั้งนั้นเลย เพียบเลยครับมีแต่ตัวมิม โอ้บินไปไหนมั่งหนอเนี่ยเนาะ เดี๋ยวต้องดูกันครับว่าบินไปไหนบ้าง โอ้ บินขึ้นกับหลังผมไปนี่ครับเนี่ยครับขึ้นไปเนี่ย ข้างบนเนี่ยครับ เยอะเลย ทางนู้นก็มีไป นู่นครับตรงที่ผมมาเมื่อกี้นี่ก็มีไป บินไปให้ลืมเลย มีไปแค่สองทางครับพี่น้องครับ ขึ้นไปนี่ครับกลับไปตรงนู้นครับตรงผมมาตะกี้นะครับ ตัวผึ้งไม่มีครับมีแต่ตัวมิ้ม เนี่ยครับแตกเต็มเลยครับ ไปเดี๋ยวไปตามดูกันครับว่าจะอยู่ทางไหนครับ อ้าว มีไปนู่นก็มีครับนู่นครับ เดี๋ยวผมขอนั่งดูดีๆก่อนว่ามีไปนู่นจริงหรือเปล่า ไปนู่นหรือว่าไปยังไงเนาะเดี๋ยว โอ้มันโด่งไปไหนไม่รู้ มีไปครับไปทางนู้น แต่โด่งลิบเลย โอ้โหบินโด่งไม่รู้ไปอยู่ไหนเนาะเนาะ โด่งครับพี่น้องครับ โด่งขึ้นไปนู่น เดี๋ยวต้องไปหาในป่าโยคานู่นอีกทีนึงครับข้างบนขอบสระนู่นครับ ไปเดี๋ยวตามแถวๆนี้ก่อนครับ เนี่ยครับบินขึ้นไปนี่เพียบเลย บินนู่นโด่งไปนู่นครับ ถ้าไปจอดรถ ริมนู้นแล้วก็เดินดูทางนู้นอีกทีครับ จอดรถไปถนนริมนู้นริมขอบบ่อครับ แล้วก็เดี๋ยวเดินเลาะๆไปทางนี้ก็มันจะมี พุ่มไม้มีเลาะๆอะไรไปเรื่อยครับ ไปครับเดี๋ยวไปดักดูข้างบนนี้ดีกว่าว่าจะเจอหรือเปล่า จะอยู่ยังไง แถวในนี้ไม่น่าใช่ครับ ไม่บินต่ำครับบินสูงโด่งลิบเลย น่าจะไปนู่นไกลๆข้างบนนู่นแหละครับ น่ามีผึ้งเหมือนกันนะเดี๋ยวลองเดินดูก่อน แต่ตัวไม่มีกินน้ำนี่แหละถ้ามีผึ้งตัวต้องมากินน้ำ มาดูดหาแหล่งนงแหล่งน้ำ เดี๋ยวดูพุ่มนี้สิเผื่อจะมาลงอยู่พุ่มนี้ เนี่ยครับเป็น ริมขอบเนี่ยผมว่าจะอยู่อย่างนี้แน่นอนครับริมเลาะขอบอย่างเงี้ย เดี๋ยวต้องไปเดินหาทีนึงครับ ร้อนก็ร้อน นี่ไม่มีครับไม่เห็น จะอยู่ริมอย่างนี้หรือเปล่าเดี๋ยว เดินดูรอบล่างก่อนดีกว่าครับ เผื่ออยู่ต่ำๆข้างล่างเดี๋ยวขึ้นไปบนแล้วลงมายาก รู้สึกว่าจะบินโด่งมาตรงๆเนี่ยครับ จะอยู่แถวขอบข้างบนนู้นหรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวดูดีๆก่อน ตัวมิ้มบินผ่านหน้ากล้องไปเนี่ยครับ เนี่ย แวบไปแวบไปเรื่อยครับแถวๆเนี่ยครับ ไปอีกแล้วเนี่ย อยู่ตรงนี้หรือเปล่าเนาะใกล้ๆเนี่ย เอ๊ะ เหมือนจะอยู่ตรงนี้บินเข้าแวบไปแวบ โอ้ตัวมาเยอะมากเลย เดี๋ยวดูดีๆก่อน โอ้หลังอยู่บนนู่นเห็นแล้วครับ เกาะอยู่บนนู่น เดี๋ยวต้องไปดูทางนี้ก่อนครับรังนี้เดี๋ยวไว้ก่อนครับ เดี๋ยวไปดูทางนู้นก่อนดีกว่ารังนี้เดี๋ยวปล่อยไว้ก่อน โอ้เห็นแล้วครับเนี่ยครับ ตรงมือผมชี้ครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู ไม่รู้จะเห็นกันหรือเปล่าไม่รู้นะ เนี่ยครับแถวๆเนี่ยครับมีตัวบินเข้าบินออกอยู่แถวๆเนี่ย ไปเดี๋ยวไปดูนู่นก่อนดีกว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวขับรถบน ถอยหลังมาครับไป เมื่อกี้ผมอยู่ในเนี้ยครับ ไปเดินออกไปดูดักดูทางนู้นครับสักครู่ครับเจอแล้วพี่น้องครับอยู่กองดินเลยครับ โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นนู่นครับกองดินอยู่นู่นครับ เห็นอยู่นู่นเลยครับ เนี่ยครับต้องรีบๆหน่อยครับเดี๋ยวความร้อนขึ้นโทรศัพท์เดี๋ยวโทรศัพท์จะตัดครับ เหมือนเมื่อวานนี้ตัดไป ร้อนจัดนี่ตัดเลยครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ จนแก่งักครับพี่น้องครับเนี่ยครับ โอ้ไม่รู้มันอยู่แต่เมื่อไหร่ ต้องเป่าควันใส่ก่อนครับ อยู่กิ่งยังไงไม่อีกแล้วไม่รู้เนี่ย เดี๋ยวสักครู่เด้อ ไปเดี๋ยวรีบตัดกันครับเดี๋ยว ความร้อนขึ้นกล้องมันจะตัดครับ โอ้โหอยู่ยังไงไม่รู้เนี่ย ตัดยังไงนะครับพี่น้องครับ ว้ายอาจจะไม่ค่อยเห็นเด้อพี่น้องเด้อโอ้โห มันตัดยากกิ่งแข็งมากครับ เนี่ยครับ เดี๋ยวอาจจะขวางเกะกะสักหน่อย โอ้โหกิ่งนี้แข็งจังตัดยากครับ กลัวน้ำหวานจะเสียไม่ใช่อะไรครับ น้ำหวานเสียแล้วหมดราคาเลย โอ้โห โอ้โหติดอะไรตรงไหนเนาะ เด้อพี่น้องเด้ออาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไรเด้อ มันจะไม่ชัดเจนจะบางๆหน่อย นะครับ ติดนู่นติดนี่น่าดูเลย จะได้ไหมจะได้ไหม น้ำหวานจะสวยหรือไม่สวยอุ้ยต่อยแล้วครับ ลุกไม่ขึ้นว้าย โอ้ยหมดแล้วน้ำหวาน โอ้ยเนาะ โอ้โหติดนู่นติดนี่ครับพี่น้องครับ ไอ้วุ่นวายขายของ ดุครับต่อย <laughs> เนี่ยครับ เอาเลย น้ำหวานใช้ได้เลยครับเนี่ย ว้าเจ๋ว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  โหมีแต่หลังแก่ๆวันนี้ หลังแรกของวันนี้แก่ซะแล้วไปเดี๋ยวไปดูตรงนู้นกันต่อครับเดี๋ยวความร้อนขึ้นกล้องมันจะตัดครับไปครับ ผมว่าจะเดินอ้อมไปดูรังนู้นครับมาเจอรังนี้ครับ เมื่อกี้ผมตีในบ่อลูกรังบ่อเนี่ยเมื่อกี้ครับมันมีรังนึงอยู่นู้นที่ผมถ่ายให้ดูทีแรกครับอยู่ริมบ่อผมจะไม่ขับรถไปครับผมจะเดินไปริมนี้ ด้านมาเจอนี่อีกรังนึง แล้วที่อยู่ดูครับ ผมจะลงไปยังไงเนี่ย ลึกนะครับนู่นไม่ใช่ตื้นๆถ้าตกลงไปนี่โอ้โห แต่เดี๋ยวผมจะลองพยายามค่อยๆเกาะ ไอ้ ต้นสับเสือลงไปครับ เดี๋ยวรังนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับมันยากครับ มันต้องระมัดระวังเต็มที่เลยกลัวตกครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวตีขึ้นมาให้ดูก็แล้วกันครับ เดี๋ยวมาดูน้ำหวานกันข้างบนครับ อย่างนี้คงถ่ายไม่ได้ครับเดี๋ยวสักครู่ครับ ตอนแรกว่าจะถ่ายให้ดูไม่ได้นู่นครับ อยู่อย่างลึกเลยครับ เดี๋ยวไปเดี๋ยวลุยกันครับ ก็จะเอายากสักหน่อยนึงก็กลัวความร้อนกล้องขึ้นกลัวมันจะตัดครับ เดี๋ยว มันรังต่อไปมันจะถ่ายลำบากครับ สักครู่ครับ ขอตัดครับโอ้โหจะยากๆหน่อยครับ จะไม่ค่อยเห็น โอ้โห นี่ได้แล้ว เรียบร้อยเอาจอดน้ำหวาน ได้แล้วครับ กว่าจะได้ เนี่ยครับ เรียบร้อยครับไปเดี๋ยวไปเจอกันข้างบนครับสักครู่ครับ ได้มาเรียบร้อยครับไปครับเดี๋ยวไปดูรังนู้นกันต่อครับรังที่ผมถ่ายให้ดูที่แรกครับ ไปครับ มาถึงรังนี้เรียบร้อยแล้วครับเนี่ยครับอยู่ตรงนี้เลยครับ แม่มีแต่โหดๆครับ อยู่ริมๆเลาะบ่อลูกรังอย่างเงี้ยครับ ลึกครับเนี่ยครับเมื่อกี้ผมอยู่ข้างล่างนู้นครับจากรังที่กองอยู่บนดินรังแรกที่นั่งดูตัวครับ เมื่อกี้ผมเดินมาแถวๆเนี่ยมามองเห็นนะครับที่ตัวบินเข้าบินออก ส่วนนี่รังตีเมื่อตะกี้นะครับตรงหน้าผาลึกๆไปเดี๋ยวไปจัดการรังนี้กันครับสักครู่ครับ เดี๋ยวต้องจุดคบเป่าควันใส่ก่อนครับเริ่มแตกใส่แล้ว แตกใส่เรียบร้อยแล้วครับดีไม่ขึ้นมาต่อย <laughs> เดี๋ยวต้องระวังไฟครับต้องให้ไฟดับดีๆให้มีเหลือแต่ควันเดี๋ยวมันจะไหม้ป่าครับเรื่องใหญ่เลยแล้วครับ โอ้ เนี่ยเรียบร้อยครับ ไปลุยกันครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ นี่รังนี้น้ำหวานสวยครับน้ำหวานขาวโจ๊ะเลย เดี๋ยวต้องก้มลงไปตัดครับเดี๋ยวอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับ อาจจะบังบ้างครับไม่มีขากล้องครับขากล้องหล่นหาย สั่งซื้อยังมาไม่ถึงเลยครับ สักครู่ครับโอ้โหหัวจะทิ่ม โอ้โห ตัดยากซะด้วย สักครู่เด้อนะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เด้อพี่น้องนะมันจะบัง หลังไม่ใหญ่แต่น้ำหวานสวยครับ บังแล้วมั้ง เนี่ยครับ หลังไม่ใหญ่แล้วแต่น้ำหวานสวยเลยครับ เนี่ยครับแต่ละหลังแก่หมดครับแต่น้ำหวานใช้ได้ครับเต็มเปียกครับ ท่านใดสนใจก็เดี๋ยวติดต่อสอบถามสั่งซื้อกันเข้ามาได้ครับ ไปเดี๋ยวไปต่อกันดีกว่าครับ ลูกรังนี้มีอยู่3รัง เดี๋ยวต้องเดินหาไปเรื่อยๆครับเผื่อมันจะเจออีกไปครับ ผลงานเมื่อตะกี้นี่ครับ นี่ครับริมบ่อลูกรังเมื่อกี้ครับ1 2 3อันนี้ ได้3รังครับเลาะบ่อลูกรังอันนี้ผมได้มาก่อนเลยครับนี่ผมไม่ได้ถ่ายครับ เดินไปไกลครับลืมมาโทรศัพท์ไปโทรศัพท์วางไว้รถดีไม่หาย <laughs> ไม่หายทั้งรถทั้งโทรศัพท์ทั้งกล้องอะครับ ได้รังนี้มากลมๆเหมือนลูกกระสุนเลยครับเนี่ย น้ำหวานที่สวยเลยนะครับ ท่านใดสนใจก็เดี๋ยวติดต่อสอบถามกันเข้ามาครับ ผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้หน้าคลิปตลอดครับ เนี่ยครับ อันนี้ได้เมื่อกี้ อันนี้รังแรกครับรังสองรังสามครับเลาะบ่อลูกรังในเนี่ยเลยครับ เดี๋ยวต้องขอกลับบ้านก่อนเลยครับ อันนี้มาสรุปให้ดูครับ วันนี้ได้สี่รังครับ สี่ก้อนน้ำหวานครับก็เอาไป ทยอยทยอยเก็บไว้ครับวันละเล็กละน้อยครับ ท่านใดสนใจก็สั่งซื้อสั่งจองกันเข้ามาได้ครับ เดี๋ยวผมก็จะมีของส่งให้ตลอดครับ ถ้ายังไม่มีผมก็จะขอผัดไปก่อน เดี๋ยวยังไงก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ เดี๋ยว ระยะทางอีกไกลครับ เดี๋ยวผมต้องเดินทางกลับบ้านก่อนแล้วครับ ดูอากาศครับร้อนแดดเป็นตัวเลยครับระยิบระยับ เนี่ยครับ ไปยังไงก็ต้องขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ครับ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมคลิปผมมาตลอดครับ ขอบคุณครับ